กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ เหตุไฟไหม้หญ้าและลุกลามไปติดสิ่งก่อสร้าง หรือว่าอาคารบ้านเรือนต่างๆนั้น ได้สร้างความสูญเสียและเสียหายเป็นอย่างมากค่ะ วันนี้สปภ.มีวิธีการกำจัดหรือกั้นไฟไม่ให้ลุกลามไปในที่ต่างๆ ไปติดตามชมกันค่ะ
จากสถิติการเกิดไฟไหม้หญ้าและขยะตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ มีมากถึง สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด ครั้ง สร้างความสูญเสียและเสียหายอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีไฟที่ไหม้หญ้านั้นได้ลุกลามเข้าเผาไหม้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.ตระหนักดีว่าการป้องกันที่ต้นเหตุหรือตัดไฟตั้งแต่ต้นลมจะช่วยลดอัตราการเกิดไฟไหม้หญ้าอย่างได้ผลมากกว่าการเข้าระงับเหตุเมื่อเกิดไฟไหม้หญ้าขึ้นแล้ว จึงมอบหมายให้สถานีดับเพลิงที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงทุกสถานีจัดชุดฝึกอบรมลงพื้นที่ชุมชน สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยและอันตรายอันอาจเกิดขึ้นจากไฟไหม้หญ้า พร้อมกับสร้างทักษะความชำนาญในการระงับเหตุไฟไหม้หญ้าเบื้องต้นให้กับประชาชนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงตามนโยบายที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มอบหมายให้สปภ.จัดทำแผนระยะยาวเพื่อแก้ไขและรับมือกับปัญหาการเผาหญ้าและเผาวัชพืชในพื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่อาจลุกลามไปเผาไหม้บ้านเรือนของประชาชนได้
ไฟไหม้หญ้านะครับ ก่อนที่พวกผมจะมาถึงท่านจะทำอย่างไร ในเบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือขอให้ท่านนะครับ วิ่งมาดูประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับ ว่ากรณีไฟไหม้หญ้าเนี่ยมันใกล้บ้านเรือนประชาชนไหมนะครับ ถ้าเกิดใกล้บ้านเรือนประชาชน ก็ขอให้ท่านที่อยู่ภายในชุมชนของของท่านเองเนี่ยช่วยกันเอาน้ำเข้ามาดับก่อน ช่วยกันเอากิ่งไม้เนี่ยเข้ามาตีนะครับ พอตีในเบื้องต้นก็ขอให้ท่านน่ะบางคนที่มีเบอร์อ่าที่มีโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็ให้ออกมาจากที่เกิดเหตุสักคนหนึ่งแล้วก็โทรไปที่เบอร์โทรศัพท์อะไรครับหนึ่งเก้าเก้านะครับ
นอกจากนี้ยังประสานความร่วมมือกับสำนักงานเขตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดจุดสร้างแนวกันไฟในพื้นที่ล่อแหลมทั้งนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการป้องกันและเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือกับปัญหาไฟไหม้หญ้าได้อย่างมีศักยภาพค่ะ
สิ่งที่สำคัญประการหนึ่งค่ะ ก็คือการร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจค่ะของประชาชนและชาวชุมชน อันที่จะป้องกันค่ะไม่ให้ภัยต่างๆในทุกรูปแบบเข้ามาสร้างความสูญเสียและเสียหายให้กับบ้านและชุมชนที่เราอยู่ร่วมกันได้ สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร